โบทอินไซด์ด้านที่จะเข้าชาร์จตี XP ครับ
รอรับอยู่ครับทางด้านของ EXP หอยสังครับ
ยังไงขออยู่ให้เสร็จก่อน
มีไอวอลกันอยู่เท่านั้นแล้วปาดออกมาจังหวะนี้หิวครับยิงสู้กับทางด้านของเอเพนชั่นแต่สู้ไม่ไหวครับเอเพนชั่นแกไป double kill แล้วครับ
ไปได้หมดเลยครับ
ไอ้ท่านปุนหาย
มาของมาละ
มา <coughs> พี่เอาจริงเลยนะทุกคน สู้ได้แค่ไหนก็เท่านั้น โอ้โหแม่งเอ้ยไปซื้อหมวกทำไมเนี้ย ชอบไปเหอะไปซื้อหมวกก่อนตลอดโดนปุน แล้วปุนยิงหัวอย่างเดียวมั้งปุนไม่ยิงตัวหรอก
ว่าจะอัดตัวยับ
เฮ้ย นี่เอ๋ยนิดหน่อย ยังไง ยังไงจะแตก เม็ดเดียวแตกเลย เลือดเหลือ11 <coughs> เล่นกับปูนทำไมไม่เอ๋วะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คิดเยอะไปบางทีคิดเยอะไป เราจะไม่ยิงมั่ว เฮ้ย ไม่หันเลยพี่วะ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้ไม่เป็นเลย อุ้ย เล่นกับปูนเป็นว่ะมันมีช็อตเออว่ะสองรอบแล้ว <coughs> ยืนที่เฉยเลยให้ปูนยิงเลยพี่เนี่ย เป็นไรวะต้องกินเหล้าขาวแล้วมั้งเนี่ย มา ใหม่สิ ไปแล้วนะครับไปนอนทำใจก่อนฝากช่องฟอสซิลด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ลงคลิปให้น้อง เฮ้ยมาได้คืนหนึ่งแล้วว่ะได้คืนหนึ่งแล้ว <coughs> สวัสดีครับเอ็กซ์สวัสดีครับคุณมนทนกองนาฏ
โอ้ย
<laughs> 2-2แล้ว2-2แล้วทุกคน ปุนเอาหัวมามุดใส่ลูกกระสุนพี่เลยเมื่อกี้นี้
อืม
วิ่งโค้งมาพอดีเลยสวัสดีครับพี่เอ็กอยู่ EP สาขา2ครับเฮ้ยมีสาขาเดียวครับผม
อีพีสาขาสอง
สาขา2ที่ไหนเนาะ โดนที่ไหนเคนไหนหลอกไปอีกวะเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้วนำแล้วนำแล้ว อ้าวเก็ตมาอีกพีเท่ากับตึง ไม่มาหรอก เกตเขามีทีมอยู่ในดวงใจอยู่แล้ว ไม่เคยชนะน้องปุนเลยว่ะเฮ้ย อุ๊บ อุ๊บ ลุงเอ็ก
อ๋อฮะ แตก
ต้องเล่นใกล้ๆปุนเลยว่ะทุกคนต้องเล่นระยะประชิดเลยอะ ถ้าเล่นไกลๆโดนแน่พี่โดนแน่ อยากเล่นกับพี่เอ็กจัง เอาแล้วที่ผมทีมผม เอาแล้วที่ผมไป test EP เขาบอกสาขา2โดนหลอกแล้วสาขาพี่มีสาขาเดียวนะครับผมไม่มีสาขา2นะ อาจจะเป็น EXP ในฉบับเขาก็ได้ อุ้ย
อ๋อเอาตายอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเมียด่าว่ะท่านคุณเสียงดัง คุณ เป็นไงพี่พัฒนาไหม
พัฒนาพี่ยิงผมเม็ดเดียวเลย
เอามันก็เม็ดเดียวดิโอ้โหยิงหัวก็ต้องเม็ดเดียวดิ
คมเกินนะ
นี่เดี๋ยวพี่จะมีคลิปไปดักสตรีมเมอร์ท่านหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน
เฮ้ย
รู้จักมหาเทพโนหนึ่งไหม
ใครวะพี่
<laughs> ใครวะพี่ เดี๋ยวต้องไปปั่นเดี๋ยวต้องไปปั่น
อะ
อ่ะ
ตายอีกแล้ว
<laughs> เอาละฮะวันนี้พี่จะได้ชนะน้องปูนและน้องๆ เอ็กเพนชั่นคัมแบ็ก เฮ้ย โอ้ เฮ้ยปูนซ้ำศพพี่ด้วย
แต่ซ้ำไม่ได้ซ้ำพี่
โอ้ย นิดเดียวเลยว่ะโผล่ไปปุ๊บเดียวเว็บเดียวเลยหัวแตกเลยคุณ <coughs> คุณหนุนเรื่องว่ะ น้องปูนเคยด้อนของพี่เลยนะเนี่ยพี่ถึงต้องมาเล่นซ้อมหนึ่งหนึ่ง ให้มันโหดเนี่ย
โอ้โห
ตั้งแต่ศรรามและยิงหัวเป้งเป้งเป้งแล้วก็ เฮ้ยเราจะทำยังไงดีว่าจะเล่นโหดๆอย่างนี้จะได้ไปดักเองอะไรอย่างเงี้ย เย้ชนะน้องอุ่นแล้วครับโยโยโย